คนอิสราเอลพงพันของอับราฮัมหลบหนีพลัดถิ่นไปอยู่ในอียิปตเพราะกันดารอาหารคนอียิปวาดตัวการขยายตัวของคนอิสราเอลพวกนั้นจึงจับพวกเขาไปเป็นทาสและทารุณพวกเขาคนอิสราเอลไม่อาจทนการทรมานนี้ได้และได้วิงวอนพระเจ้าอย่างจริงจัง พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของพวกเขาและได้ทรงตัดสินใจนําคนอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์จากนั้นพระองค์จึงได้ตรัสเรียกโมเสสโมเสสบัดน,นี้เสียงร้องของชนชาติอิสราเอลมาถึงเราแล้ว ทั้งเราได้เห็นการบีบคันซึ่งคนอียิปต์ทำต่อพวกเขาและบัดนี้จงไปเถิดเราจะใช้เจ้าไปเข้าเฝ้าฟาโฟารเพื่อจะได้พาประชากรของเราคือชนชาติอิสราเอลออกจากอียิปต์โมเสสไปพบฟารโรแห่งอียิปที่พระเจ้าทรงบัญชาแต่ฟาโร จะไม่ยินยอมปลดปล่อยชาวอิสราเอลอย่างแน่นอนฟาโรผู้ดือดึงหายอมไม่จนกระทั่งพระเจ้าทรงปล่อยภัยพิบัติสิบประการสู่ประเทศอียิปต์ในที่สุดคนอิสราเอลก็ได้จากประเทศอียิปมาภายใต้การทรงนำของพระเจ้า อกลัวเลยจงยืนนิ่งอยู่คอยดูความรอดจากพยาเวซึ่งสมทําเพื่อบวกท่านในวันนี้ส่วนเจ้าจงยกไม้เท้าของเจ้าแล้วยื่นมือออกไปเหนือทะเลและทําให้ทะเลนั้นแยกออก